มองพวกนี้ คนที่มันเอาเราดิ
คืองี้คนดูผมอธิบายให้ฟังคือแหม่มเก่งไหมเก่งเป็นถ้านับว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นผู้หญิงที่เก่งจริงๆเป็นผู้หญิงที่เก่งจริงๆอันนี้ผมยอมรับแต่ว่า ผมให้คนที่พร้อมกว่านั้นอ่ะสล็อตที่ว่างผมจะให้กับ โบยบิน แล้วก็สล็อตที่แทนหยินเป็นปืนที่ออกไปผมก็ต้องเอาปืนมาทดแทนซึ่ง เท่ากับว่า ผมก็จะเอา พี่ของ ใครพี่ของไอ มันชื่ออะไรวะกูลืมเพิ่งเข้าแก๊งกูมาเนี่ยไอ้เหี้ย
เรามานี่หมดเดี๋ยวเขาไปลงตรงโซนเรานะ
แล้วทำไมเราถึงเล่นแบบนี้อ่ะเพื่อน
โดนมาก่อน
หมายถึงยังไงอ่ะเขา
ก็ ผมจะเล่าให้ฟังก็คือเนี่ยเรายืนกันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมพี่แล้วทีเนี้ยไม่ได้อยู่ในวงยืนมาแบบนี้แหละ แล้วเขาก็วิ่งมาแทงเราเลย แล้วก็มีคนอยู่บนรถแต่ไม่ได้อยู่นอกวงก็คือผมเนี่ยแหละโดนยิงหล่นรถแล้วก็โดนซ้ำ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันยึดไม่ผมวิ่งมาอีโมแม่งแหละไม่สนละ
เขาสร้างเรื่องเหมือนเราจบ
โดนมาก่อนไงพี่
อะไรเขาสร้างเรื่องอะไรมึงพูดอะไรเนี่ยไอโฟน ก็มันทำมาแล้วก่อนก็เอาคืนแบบ
บอกไม่อย่าร้อง
เจ้าแค่ทำกลับทำไม
ไอเจไม่ใช่แต่ไม่ใช่เจจืดจางนะ
กูไม่ได้มาที่พวกมึงโดนอ่ะแต่กูเข้าใจ
กูก็ไปอยู่กันมันคือวันที่กูเล่น story ที่ใครโทรมาหากูใช่ไหมสักคนหนึ่งอ่ะ
ครับพี่
ผมโทรไปหาพี่ผม
มันเล่นกับเราแบบนี้แหละ
ไม่เห็นสกายบอกว่ามันสักยันอยู่ในร้านสักอ่ะมันโดนด้วยอันนี้ไม่รู้ข่าวปลอม
ใช่หรอ
โดนรถ
มึงเชื่อกูหน่อยอ่ะ
สภาเขาบอกว่า ลงรถเท่ากับพร้อม
ลงแล้วไงก็มันลงแล้วไงก็เนี่ยมันพร้อม
ก็พี่บอกอยู่เนี่ยสกายมันลงรถไปสักเนี่ย
ดูทรงแล้วดูดิ
สักอยู่ดีๆแม่ง
เนี่ย
ตบหวยด้วยซื้อเรื่องมึง
แล้วเต้น้องแล้วเต้น้องแล้วเต้น้อง
พี่กาย
เต้แหลมเงี้ย
อะไรพี่
ไม่คือพี่เข้าไปเคลียร์หัวกับสกายใช่ไหมพี่ไปสูบกัญชากินเหล้าเนี่ยในร้านอ่ะแม่งมันเอาพวก
สูบบุหรี่เอาง่ายถูกไหม
แม่งมันพาไปกัน6 คนอ่ะ6 2พี่ไม่ไหว
มึงดูเพื่อนดีนะระวังมันเอากลุ่มใหญ่มาลงนะแล้วไปรับเพื่อนไม่ทันนะ แต่ว่าไม่ต้องไปรวมหมดหรอกแบ่ง
ถ้ารับไม่ทันทำไมเราไม่ขี่รถอ่ะ
รถประมูลเหรอ
ลงไวเท่ากับไม่เดี๋ยววันนี้ต้องลงไปทำงาน
แล้วคนทางซ้ายเนี่ยเขาพร้อมไหมเนี่ยเขาลงรถเนี่ย
อ้าว
ไม่แข่งวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย เย็นเย็น
อะไรใครบอกวะไอ้คนว่าเอ็มดี
ไอ้คอปไม่เกี่ยวนะครับ
ไอ้คอปนึกว่าเอ็มดี
ไอ้คอป
ตอใหญ่นะครับตอใหญ่อ่ะ
บินมา5 ล้าน เหมือนในเบต้า
รับบูธพียาวๆแล้วก็จะได้คืนนะ5 ล้านนะ
โอ้พี่มึงพี่พูดอะไรน่ะ ผมไม่ใช้พลังเคบวกครับผมไม่ใช้
แม่เขารับบูธเหรอ
7476ครับพี่
มีข่าวแล้วไปส่งให้อ่านในแชทดิสได้
ไปบูธร้านเขา
อะไร
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปตรงนี้
โอ้ยเม้นถามพี่ดำพี่ดำบอกพี่ทักใช่ผมทักไปหาพี่ก๊อฟ
เอ้ยจะบูธทำไม
โอ้โหเว้ย
ไม่โฟนอะไรเนาะ
ไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้นพี่ยืนตรงนู้น
พี่หมึกครับพี่หมึก พี่หมึกครับ
ฮะ ไม่
อย่างนี้คือทำไมพี่ไม่ดูคลิป TikTok ผมพี่ไปแพ้ผู้หญิงมาได้ไงล่ะ
โอ้ไอ้ควยเขาเก่งเนาะไอ้เหี้ย
พี่ไม่ดู
มันก็ควรจะมาตอนทุ่ม
ตอนแรกจะไปเล่นโชว์เขาเป็นไงล่ะ
ตามแล้วก็ไม่รับ
ไอฟิวเดินมาบอกผมนะจริงๆผมไม่รู้นะแต่ไอฟิวเป็นคนมาบอก
กูอีกแล้ว
เอาไม่เป็นไรกูแพ้ก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยฮัลโหลบอกว่าให้ยืนตรงนู้น
กลุ่มใหญ่มันน่าจะตั้งกันตรงหัวมุมตรงนู้นอ่ะมึงเห็นปะ
ใช่เหรอ
ไม่ผมถามสภามาแล้วสภาบอกว่าถ้าลงรถคนหนึ่งอะแปลว่าพร้อมสามารถยิง
โอเคงั้นก็เต็มที่
อ๋อโอเค
เวลาเพื่อนโดนอ่ะมันจะได้วิ่งหนีมาหาเราทัน
ไปไหนไปกันด้วยกัน
งั้นเท่ากับว่า
ไปไหนไปกันเพื่อน
เท่ากับว่าต่อจากเนี้ยโบอยู่ไหนวะ
แม่งฝูงแดงไม่วิ่งเล่น
ไปไหนไปกัน
ไม่งั้นเท่ากับว่าต่อจากเนี้ยเราต้องมาก่อนเวลามันเริ่มนะถ้าเวลา cooldown
Yeah, let's get it, let's get it.
ศพนี้ไว้ ลูกศพนี้ไว้ลูกศพนี้ไว้
เพื่อลองสังเกตดูร้านทางร้านบนด้วยระวังทางร้าน
สองศพพี่ตรงนี้ศพนี้
เฮ้ยมีคนแทงเข้ามา
มีทอมมาลงมา
มีคนเข้ามามีคนเข้ามา
เต็มตัวเต็มตัว
ดีเจภูมิดีเจภูมิดีเจ
ใช่ใช่ใช่
ควักรอแล้ว
เอางี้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 กูขอแบบกูขอพี่กูลงมาก่อนได้ไหมกูขอพี่ลงก่อนได้ไหมกูขอพี่ลงก่อนเออ
เอา
เอ้า
เฮ้ยไม่เอาไม่เอากูเองเดี๋ยวกูเล่นกับภูมิกูเล่นกับภูมิกูเล่นกับภูมิเองมา
ไปมึงก็ให้เขาเฉิดหน่อยเขามาคนเดียวให้เขาเล่นหน่อย
กูเอง
เพื่อนเขาอยู่รอบๆ
ถอยมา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 
ให้เขาวัดสายกันไปให้เขาวัดสายกันไป
ภูมิหยิบไม้มาหยิบไม้มาหยิบไม้มา
เขาวัดเลย
เนยนะพี่เฉย
เฮ้ยมึก
เพื่อนไปตรงนู้นแล้วพี่เซน
รอตรงนี้รอตรงนี้
เฮ้ย
โอ้กูแพ้ไอ้เหี้ย
ไม่จ่าย
โอ้
พี่ขอพูดมาพี่จะเอางานแก้ไหมผมถามแค่นี้นะพี่
มันแก้อยู่แล้วมันแก้อยู่แล้วเดี๋ยวมันแก้อยู่แล้ว
ผมถามพี่แค่นั้นแหละ
ภูมิเข้าไปเล่นกับเพื่อนเลยก็ได้ครับภูมิเล่นกับเพื่อนเลยก็ได้
โหนี่ทำอะไรเนี่ยพี่ด้านหลังเข้ามาเยอะแล้ว
โอเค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 
ตรงนี้เล่นอะไรกันอ่ะ
วัดเวทหนึ่งแต่กูแพ้อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอแล้วใครบอกภูมิเมื่อกี้ ก็มีคนบอกว่าภูมิ มึงดูตัวไล่เนี่ยตัวไล่ไอ้เหี้ยแม่งทำกูเสียช็อต TikTok ไอ้กูเว้ย
ไปกินเหล้าอ่ะ
มันในวงมันขับไม่ได้ไม่ใช่หรอป้าลองคุยสภาดูดิ
เออลองไปคุยสภาดูป้าใครป้าใครน่ะ เฮ้ยมันลงเพื่อนมันลงเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปเล่นไปเล่นไปเล่น
รอเพื่อนรอเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งไปรอเพื่อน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 
ไม่มึงเพื่อนเฮ้ยฟัง เพื่อนฟังมึงเล่นตรงนี้ก็ได้ตบเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้ตั้งเยอะถ้ามึงดันไปมันเป็นรถให้เขาดันมาเลย
เพื่อนเราไปทางซ้ายโคตรเยอะไปไหนวะน่ะ
เอามาเล่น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 
มาเพื่อนมาชนเลยมา
เขาล้มเยอะเขาล้มเยอะ
คนเราเยอะกว่าใจเย็นนะ
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
อย่ากระจุกอย่ากระจุก
ปืนนี้
ไม่ล้มไม่ล้ม ไปช่วยเพื่อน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 พวกมึงไปช่วยเพื่อนเร็ว
คือแล้วค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้ว
ดันขึ้นไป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 ปิดดันขึ้นไปปิดดันขึ้นไปปิดดันขึ้น
กดมาไว้
ออกออกออก
ชุบก่อนชุบก่อนขอบชุบเลย
คือตายโอเคโอเคชุบแล้วพี่ชุบแล้วชุบแล้ว
ตั้มเดี๋ยวปลุกขึ้นมานะแป๊บนึงเดี๋ยวรอจบก่อน จะยิงไม่โดน ใครเห็นว่าตัวไม่ลอยอ่ะแมวดิ
ใช่ใช่ใช่
ชุบเลยชุบเลย
เฮ้ยมาเชียร์สับมา
พี่คุยกันดี
คุยกันหน่อยเพื่อน
ไปมึงถอยมามึงถอยออกมามึงถอยออกมาเพื่อนมันเยอะไปมันเยอะไปตรงนั้นอ่ะ
มาเชียร์เลย
เออมึงถอยมีพื้นที่เออถอยมีพื้นที่เล่นหน่อย
หมดยังพี่หมดยัง
ไปเลยไปเลยเข้าไปงานกันเลยเข้าไปงานกันเลย
เราตรงนู้นมีป่ะน่ะ
ไม่ใครอยู่บนฟ้า
พี่หมึกครับอุ้มเลยไหมพี่
ไม่พี่คุยกับตั้มไปเฉยแต่อุ้มเลยก็ได้ของเขาอ่ะ
เดี๋ยวโอเค
พี่หมึกศพอ่ะศพอ่ะอุ้มเลยไหมพี่หมึก
ตั้ม แล้วทำไมอยู่ดีมันเกิดมาเป็นการเล่นแบบนี้ได้อ่ะ
ก็มันก็คือการเล่นแบบที่มันเคยมีมาไง
เข้าใจแล้วเราจะส่วนใหญ่มันมีแค่เราสองแก๊งอะตั้มจะแบบว่าไม่แยกกันยืนแล้ววิ่งเข้ามาเล่นกันเหรอ อันนี้ผมไม่รู้ตอนแรกเห็นบอกว่าเพื่อนนะบอกว่าไดมอนด์เฮดเล่นแบบว่า
ใช่ไม่ยิงไง
ใช่เราจะไม่แยกกันยืนกันเหรอแล้วค่อยออกมาเล่นกันหรือว่าไง แบบนี้มัน
เป็นหรอครับพี่ไปช่วยอุ้มศพ
แล้วแต่ตั้มมาตั้มว่าไงอะมันจะไม่สนุกหรือเปล่า
ไปช่วยเพื่อนอุ้มศพหน่อย
คนเอานี่ไป
แล้วแต่ตั้มอ่ะอันนี้หมึกอยากถามเฉยๆว่าแบบว่าอยากเล่นแบบไหน เพราะส่วนใหญ่มันมีแค่เราไงสองแก๊งที่เล่นกัน
เอาจริงๆก็ใช่มันมีแค่สองแก๊งคือมึงอยากแบบไหนอะแบบนั้นก็ได้ถ้าแบบอยากให้มันเป็นงั้นอะ
เอางี้ไหม5 นาทีเราเริ่มเลยเผื่อแบบว่าไม่อยากยืนกันนานสมมติเนี่ย cooldown เหลือ5 นาทีปุ๊บเราเริ่มเล่นกันเลย
เอาเป็นว่าเข้าใจกันว่าสมมติถ้าเหลือห้าใส่กันได้ถูกปะ
ใช่ใช่5 นาทีใส่กันได้ก็คือระหว่าง10จนถึง6 นาทีจนเหลือ5อ่ะแล้วคือเราจะต่างคนต่างเตรียมพร้อมต่างคนต่างเซตตัวเอง
ได้
ได้ส่วนเรื่อง airdrop อะหมึกอยากคุยกับตั้มตั้งนานแล้วคือมันชอบเล่นกันก่อนเวลาที่จะหมดอะ
เอแทงก่อนยิงก่อนถูกปะ
แทงก่อนยิงก่อนอะ
ไม่มันมีคนยิงมาก่อนตลอดเลยตั้มปืนอะ ปืนมันจะยิงทะลุมาก่อนเลย
แล้วก็มีดหัวดำมาไปตั้มคนหนึ่งอะไม่รู้ใครอะ เปิดตั้งแต่5 วิตลอดเลยแบบ4-5 วิแบบบูทเราอะ
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรผมคุยได้ถ้ากับตั้มผมคุยได้
หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วมันเหมือนน่าจะอุ้มมาอีกศพหนึ่งครับหมอ
ใช่ตั้มอยากให้เป็นแบบไหนคือที่ผ่านมามันยิงก่อนเวลาตลอดเลย มันเกิดการเล่นก่อนเวลา แบบว่าฝั่งหมึกก็มีไม่ใช่ว่าแค่ฝั่งตั้มฝ่ายเดียวฝั่งหมึกก็มีที่แบบว่าบูทไปเล่นก่อนเวลาอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรเราคุยได้คนดูใจเย็นใจเย็นมันแค่ IC ไป ใจเย็น
คือไอเรื่อง airdrop อะเดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่าอะไรลองเตือนให้อีกทีแล้วสมมุติถ้ามันมีอีกอะ ชี้ตัวให้ผมเลย
อ่ะได้
พี่ตั้มผม
ไม่พี่ตั้มเอางี้ไหมเราเอาเป็นว่ารอเวลาหมดกล่องเขียวปุ๊บเราค่อยวิ่งชนกันไหมพี่
เราค่อยวิ่งชนกันดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นตัดปัญหาออกได้เลยพี่
จะเล่น
ผมว่าส่งสัญญาณยกมือก็ได้นะพี่
พยายามวิ่งให้ชัวร์กว่านั้นไงแบบว่าหมายถึงเอาวิให้ชัวร์กว่านั้นแล้วค่อยผมค่อยถึงวิ่งเข้า
ได้
ว่าเวลาเขียวก่อนค่อยกระโดดใส่กันก็ได้
ได้โอเคตั้ม
โอเคครับได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับตั้ม
ครับเต็มไหมผมครับ เฮ้ยเอาศพอีกคนนึงให้เขายังศพอีกคนนึงอ่ะให้แล้วนะโอเค
เช็คชื่อไปไหนอะพี่เช็คชื่อไปไหน
ตรงข้างหลังนู้นใครไปเล่นมามีกี่ศพอะพี่หมดแล้ว
กูไม่รู้แต่มึงไปกัน4-5 คนตอนแรกกูตกใจเลยไอ้เหี้ย
แม่งไล่จากหน้าธนาคาร
ไม่แม่งรีเว้ยผมจะไปกับเมิร์ฟสองคนตอนนั้นอ่ะ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละหน้ารถเนี่ยหน้ารถเนี่ยหน้ารถหน้ารถหน้ารถเลยกลุ่มบ้านเลยกลุ่มบ้านหน้ารถเลย